สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 946 เวทพลังร่างมังกรคุ้มคลั่งอันเป็นเวทพลังที่สืบทอดต่อๆกันมาของเผ่าพันธุ์มังกรนั้นแม้จะเพิ่มพูนพลังฝึกปรือให้ผู้ใช้ได้ทว่าก็คงอยู่เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น และเมื่อระยะเวลาดังกล่าวสิ้นสุดลงผลของร่างมังกรคุ้มคลั่งไม่เพียงแต่จะหายไปยังทำให้ร่างกายของผู้ใช้ตกอยู่ในสภาวะอ่อนแอเป็นระยะเวลาหนึ่ง นี่เป็นผลกระทบจากเวทพลังร่างมังกรคุ้มคลั่ง และเป็นเพราะผลกระทบดังกล่าวทำให้ตี้จิ๋วตระหนักได้ชัดว่าตัวมันต้องตายคามือต้วนหลิงเทียนแน่หากระยะเวลาแสดงผลของร่างมังกรคุ้มคลั่งงอหมดลง เพราะเมื่อถึงเวลานั้นมันจะกลับกลายเป็นมดปลวกในสายตาของอีกฝ่ายแทน เรื่องนี้ใจตี้จิ๋วบังเกิดความไม่ยินยอมถึงขีดสุด อนิจจาไม่ยินยอมแล้วจะทำอย่างไรได้ สถานการณ์ถูกกำหนดเอาไว้แล้วคนยังจะไปแข็งขืนอะไรได้ มันทำได้แค่โทษตัวเองเท่านั้นที่ไม่อาจฆ่าต้วนหลิงเทียนและปล่อยให้อีกฝ่ายรอดชีวิตไปได้ต่อหน้าต่อตา แต่ในขณะที่ตี้จิ๋วกำลังสิ้นหวังถอดใจนั้นเอง มันพลันค้นพบเรื่องราวประการหนึ่งอย่างไม่คาดคิดว่าในขณะเดียวกันกับที่พลังของมันกำลังอ่อนลงเรื่อยๆณนอมิคาดทั้งพลังและความเร็วของต้วนหลิงเทียนก็กำลังถดถอยลงเช่นกัน ครู่ต่อมามันก็ตระหนักได้ทันทีเวทพลังที่ต้วนหลิงเทียนใช้ออกก็สมควรมีผลกระทบเช่นกัน ทันใดนั้นมันคล้ายได้เห็นแสงแห่งความหวังอีกครั้ง ถึงแม้ว่ามันจะต้องตกอยู่ในสภาวะอ่อนแอพักหนึ่งแต่มันก็ไม่กลัวต้วนหลิงเทียนที่จะต้องตกอยู่ในสภาวะอ่อนแอเช่นกัน หลังจากทั้งหมดแล้วหลักฐานของมันก็แข็งแกร่งกว่าต้วนหลิงเทียนมากมายนัก มันจะอย่างไรก็เป็นเซียนปฐพีขั้นต้นแต่ต้วนหลิงเทียนก็แค่เซียนมนุษย์ขั้นกลางหากตกอยู่ในสภาวะอ่อนแอเช่นกันมันก็ต้องแข็งแกร่งกว่าต้วนหลงเทียนหลายขุม อย่างไรก็ตามมีคำถามหนึ่งที่ตี้จิ๋วไม่เคยคำนึงถึง นั่นก็คือแม้เวทพลังกับมันและต้วนหลิงเทียนจะให้ผลลัพธ์ละไม้คล้ายกันทว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนั้นใช่ละไม้คล้ายกันด้วยหรือไม่ เป็นเพราะตี้จิ๋วไม่เคยคิดคาดถึงคำถามดังกล่าวนี้เองวาระสุดท้ายมันจึงทำได้แค่ตกตายกลายเป็นผีโง่งมอ ชิงชิงชิง ฉัวฉัวฉัว พริบตาเดียวกันกับที่ผลกระทบของเวทพลังร่างมังกรคุ้มคลั่งแสดงผลพลังฝึกปรือของตี้จิ๋วถึงกับตกฮวบลงไปอยู่ในขอบเขตเซียนมนุษย์ขั้นต้นและวินาทีนั้นมันก็ถูกลงดาบประหารทันที และผู้ลงดาบประหารมันก็คือกระบี่ทั้งสามเล่มของต้วนหลิงเทียน กล่าวให้ชัดมันคือกระบี่ที่ตัวต้วนหลิงเทียนเองถือไว้ในมือเล่มหนึ่งส่วนกระบี่ที่เหลือย่อมมาจากร่างแยกอวตารทั้งสองของเขา ร่างแยกอวตารทั้งสองปรากฏขึ้นมาได้เพราะเป็นเขาใช้เวทพลังเซียนอมตะข้ามภพ ตึงงง จวบจนกระทั่งร่างมหึมาของตี้จิ๋วหล่นร่วงลงไปกระแทกพื้นดินจนหุบเขาสะเทือนเลือนลั่นทุกผู้คนจึงได้ฟื้นคืนจากความตกใจที่อยู่ๆต้วนหลิงเทียนก็ระเบิดพลังสังหารตี้จิ๋ว อย่างไรก็ตามความตกใจคงอยู่ได้ไม่นานพอทุกสายตาจับจ้องมองไปยังร่างไร้วิญญาณของตี้จิ๋วพวกมันก็รู้สึกตะลึงงันหนังศีรษะคล้ายจะกลับกลายเป็นชาด้าน ตี้จิ๋วมันคิดว่าปฐมเวทกลืนกินของข้าจะมีผลกระทบเหมือนกันงั้นเหรอเหลวไหลเลอะเทอะนักเห็นได้ชัดว่าปฐมเวทกลืนกินอยู่กันคนละระดับกับเวทพลังร่างมังกรคุ้มคลั่งของมัน แต่จะว่าไปก็สมแล้วที่เป็นเวทพลังระดับสูงปฐมเวทกลืนกินนี่นับว่าไร้กาจจริงๆนึกถึงฉากเรื่องราวก่อนหน้านี้ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะลอบเย้ยหยันตี้จิ๋วในใจ ก่อนหน้านี้พักหนึ่งยามเมื่อเวลาได้ครบกำหนดหนึ่งเคอผลของเวทพลังร่างมังกรคุ้มคลั่งที่ตี้จิ๋วใช้ก็หมดลงส่วนปราณสุริยันแรกกำเนิดของเขาที่เพิ่มพูนขึ้นมาก็ถูกใช้ไปจนหมดหวนคืนสู่สภาพเดิมก่อนใช้ปฐมเวทกลืนกิน อย่างไรก็ตามสภาพเดิมก่อนหน้าที่ว่าพลังฝึกปรือของเขาก็เทียบได้กับเซียนมนุษย์ขั้นกลาง นอกจากนี้เขายังมีเวทพลังระดับสูงให้ใช้อย่างเช่นเซียนอมตะข้ามภพเช่นนั้นกล่าวได้ว่าความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้ลดทอนลงจากตอนแรกแม้แต่นิดเดียว กลับกันพลังฝึกปรือของตี้จิวกลับตกฮวบลงไปถึงขอบเขตเซียนมนุษย์ขั้นต้นอันเป็นสถานะอ่อนแอเพราะผลกระทบจากเวทพลังร่างมังกรคุ้มคลั่ง ด้วยความแตกต่างถึงหนึ่งขั้นพลังรวมทั้งต้วนหลิงเทียนยังใช้ออกด้วยเซียนอมตะข้ามภพเช่นนั้นแล้วถึงร่างกายตี้จิ๋วจะถือว่าแข็งแรงทนทานแต่สุดท้ายก็ถูกต้วนหลิงเทียนฆ่าเอาได้ง่ายๆจริงสิเม็ดพลังมังกร ในขณะที่ผู้คนกำลังตะลึงงันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นต้วนหลิงเทียนคล้ายนึกอะไรได้ออกลูกตาเขาเผยประกายสว่างวาบขึ้นมาทันทีร่างที่ลอยอยู่กลางฟ้าแปรเปลี่ยนไปคล้ายดาวตกพุ่งลงไปหานซากร่างตี้จิ๋วด้วยความคิดขุดเม็ดพลังออกมา เม็ดพลังนั่นไม่เพียงเป็นสมบัติชั้นยอดสำหรับผู้คนยังถือเป็นวัตถุดิบระดับสูงสำหรับใช้ซ่อมเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติเช่นกัน ตี้จิ๋วที่มีพลังฝึกปรือถึงเซียนปฐีนปพีขั้นต้นเม็ดพลังของมันก็ต้องมีคุณค่ามากกว่าเม็ดพลังของตี้ยงน่าจะใช้ซ่อมแซมเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่แถมอวัยวะส่วนอื่นของมันก็ถือว่ามีประโยชน์ ในขณะที่พุ่งร่างหล่นฟ้าต้วนหลิงเทียนก็ครุ่นคิดไปในใจอย่างลิงโลด อย่างไรก็ตามในขณะเดียวกันกับที่ต้วนหลิงเทียนพุ่งลงมาเจียนถึงร่างตี้จิ๋วทั้งชักกระบี่ออกมาเตรียมขุดเจาะร่างมังกรตัวเขื่องหาเม็ดพลังทั้งยังคิดจะควักลูกตาหั่นกรงเล็บตัดเขาล้อเส้นเอ็นขอดเกล็ดนั่นเอง ปง มวลพลังอันร้ายกาจขุมหนึ่งกลับกระแทกใส่ร่างเขาจนตัวเขากระเด็นไปไม่รู้เหนือใต้ ทว่าแม้มวลพลังขุมนี้จะยิ่งใหญ่อยู่สุดไพศาลหากแต่พอกระแทกเข้าร่าง ต้วนหลิงเทียนกลับพบว่ามันเป็นพลังไร้สภาพอ่อนหยุ่นขุมหนึ่งเสมือนเจตนาส่งร่างเขาออกไปให้ไกลเท่านั้นไม่ได้คิดทำร้ายอะไรแม้แต่น้อย ตี้ชาน ขณะเดียวกันพลันมีร่างหนึ่งวูบมาปรากฏข้างกายต้วนหลิงเทียนเป็นต้วนหรูเฟิง ตอนนี้ต้วนหรูเฟิงกำลังจับจ้องมองไปยังตี้ชานที่เป็นผู้ลงมือตาขวาง เจ้าตำหนักต้วนข้ามิอาจปล่อยให้ศพของมังกรเทพยดาที่ตกตายถูกผู้ใดล่วงเกินหยามเกียรติได้ เผชิญหน้ากับต้วนหรูเฟิงที่มองมาตาขวางตี้ชานพลันมองสบตากลับไปอย่างไม่กลัวเรื่องนี้กระทั่งเผ่าพันธุ์มังกรในภูมิภาคเบื้องบนก็ไม่ยินยอม เผ่าพันธุ์มังกรที่ภูมิภาคเบื้องบน เห็นได้ชัดว่าตี้ชานเจตนายกเผ่าพันธุ์มังกรที่ภูมิภาคเบื้องบนขึ้นมากล่าวอ้างหมายขู่ข่มต้วนหรูเฟิง ตี้จิ๋วถูกบุตรชายท่านสังหาร พวกเราก็ทำได้แค่ตำหนิในความอ่อนด้อยของตี้จิ๋วและเผ่าพันธุ์มังกรเรายินดีกระทำตามสัญญายอมละทิ้งสิทธิ์เข้าสชำระมังกรในรอบ 5000 ปีมอบโอกาสให้ท่าน แต่อย่างไรก็ตามร่างของตี้จิ๋วนั้นมิอนุญาตให้ผู้ใดแต่ต้องเด็ดขาดนี่เป็นขีดจำกัดล่างของพวกเราเผ่าพันธุ์มังกร ตี้ชานกล่าวออกมาเสียงดัง ขีดจำกัดล่าง บรรทัดฐาน ทันใดนั้นคนของเผ่าพันธุ์มังกรรอบๆก็ตะโกนออกมาเสียงดัง เนื่องจากตี้จิ๋วถูกฆ่าตายและพวกมันก็เสียโอกาสเข้าใช้สชำระมังกรที่จะเปิดออกทุกๆ 5,000 ปีไปทำให้อารมณ์ของพวกมันเสมือนดิ่งลงเหวต่างจิตตกและรู้สึกแย่เป็นทุนตอนนี้พอมีโอกาสจึงได้ระบายออกกันเต็มที่ เฮ้อ เสียงเย็นชาหนึ่งพลันสบนดังก้องไปทั่วหุบเขาต้วนหรูเฟิงที่ไม่คิดกดดันบีบคั้นอะไรตี้ชานสืบไปเพียงหันไปมองต้วนหลิงเทียนพูดว่าเทียนเอ๋อร่างกายของตี้จิ๋วแม้จะถือว่าอุดมไปด้วยสมบัติแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เจ้าลืมมันไปเถอะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเจ้าต้องเข้าสชำระมังกรคว้าโอกาสในรอบ 5000 ปีนี้ไว้ ได้ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าไม่คิดขุดร่างตี้จิ๋วควักเม็ดพลังกระทั่งชำแหละฉกฉวยอวัยวะอื่นๆที่ใช้งานได้ของมันอีก เขารู้ว่าเม็ดพลังทั้งอวัยวะส่วนอื่นๆของตี้จิ๋วมีคุณค่าแค่ไหนแต่ก็ไม่อาจละเลยอารมณ์ของคนเผ่าพันธุ์มังกรได้ยากที่เขาจะขุดสมบัติต่อหน้าต่อตาพวกมัน ดังนั้นเขาทำได้แค่ล้มเลิกความคิดนี้ไปเสียไม่สนใจอะไรร่างตี้จิ๋วอีก ตอนนี้เองทุกสายตาในหุบเขาก็หันมาจับจ้องมองไปยังร่างต้วนหลิงเทียน ท่ามกลางสายตาเหล่านี้มีทั้งตกตะลึงอึ้งทึ่งนับถือเลื่อมใสกระทั่งหวาดกลัว นายน้อยตำหนักเมคาครามต้วนหลิงเทียนผู้นี้กลับสังหารมังกรเทพยดาสีทองห้ากรงเล็บตี้จิ๋วผู้นั้นลงได้ศักยภาพพรสวรรค์มิได้ต้อยต่ำไปกว่าบิดาแม้แต่นิดเดียว วาสนาของตำหนักเมคาครามไฉนเลิศล้ำนักนะ ตอนแรกก็ต้วนหรูเฟิงคนหนึ่งแล้วมาตอนนี้ยังมีต้วนหลิงเทียนอีกคน ด้วยมีต้วนหลิงเทียนอยู่ตำหนักเมคาครามจักเจริญรุ่งเรืองไปอีก108,000 ปีนับว่ามิมีปัญหา เหล่าผู้อาวุโสและศิษย์ของขุมพลังกึ่งชั้นสามต่างมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาซับซ้อน หากอัจฉริยะมากพรสวรรค์เช่นนี้ปรากฏตัวขึ้นในขุมพลังของพวกมันมั่งหลักก็ตราบใดที่ชุบเลี้ยงส่งเสริมจนเติบโตขึ้นมาได้อย่างดีตัวตนเช่นนี้ย่อมนำพาขุมพลังของพวกมันให้พุ่งทะยานสูงขึ้นได้แน่เรื่องจะทัดเทียมกับตลาดมืดหยินชาและตำหนักเมคาครามก็คงไม่ใช่แค่ความฝัน เช่นเดียวกันกับในปีนั้นตำหนักเมคาครามอาศัยต้วนหรูเฟิงเพียงคนเดียวก็ยกระดับตำหนักเมคาครามให้บรรลุถึงขอบเขตใหม่ ฟุบฟุบฟุบ ขณะเดียวกันนั้นร่างผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์มังกรคนอื่นๆก็พุ่งมาหยุดเบื้องหน้าศพตี้จิ๋วด้วย นอกเหนือจากตี้ชานที่เพียงเผยโทสะออกมาในแววตาแล้วอาวุโสคนอื่นๆไม่ว่าจะเฉวียฉานสื่อชิงและชิงเหยียนล้วนหันไปจับจ้องมองต้วนหลิงเทียนด้วยเจตนาฆ่าฟันทั้งสิ้น การที่ต้วนหลิงเทียนฆ่าตี้จิ๋วไปแบบนี้ทำให้เผ่าพันธุ์มังกรของพวกมันสูญเสียผู้ที่เหมาะสมจะเป็นผู้นำคนต่อไปของเผ่าพันธุ์มังกรที่สุดไป ก็ว่าที่เผ่าพันธุ์มังกรจะให้กำเนิดมังกรเทพยดาสีทองห้ากรงเล็บได้อีกครั้งกว่าที่จะชุบเลี้ยงให้มีพลังฝึกปรือให้ทัดเทียมกับตี้จิ๋วก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกกี่ร้อยปี พอคิดถึงจุดนี้ในใจของพวกมันอดไม่ได้ที่จะผสมปนเปไปด้วยความขื่นขมระทมทุกทั้งโทสะแค้นยากระบายทั้งอึดอัดทั้งหงุดหงิดใจนักทำได้แค่ถลึงตามองต้วนหลิงเทียนด้วยอาฆาตเปี่ยมล้นไปด้วยเจตนาฆ่าฟัน น้องหลิงเทียนขอแสดงความยินดีกับเจ้าด้วย ไม่ทราบตั้งแต่เมื่อไหร่หากแต่กูลี่กลับมาหยุดอยู่เบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนสองมือป้องประสานเขย่าไปมากล่าวคำแสดงความยินดีด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสยังยินดีกับต้วนหลิงเทียนที่ได้เข้าสชำระมังกรจากใจ กูมี่เองก็มาปรากฏตัวด้านข้างต้วนหรูเฟิงเช่นกันแม้มันจะยังคงนิ่งเงียบมาดขรึมหากแต่ในแววตาก็เปี่ยมล้นไปด้วยความเคารพนับถือยามมองไปยังต้วนหลิงเทียน หากมีคนกล่าวว่าก่อนหน้านี้ที่มันแลดูใจดีกับต้วนหลิงเทียนเป็นเพราะเจ้าตำหนักอย่างต้วนหรูเฟิงล่ะก็ ตอนนี้มันทั้งนับถือทั้งเลื่อมใสกระทั่งหวาดกลัวต่อพลังฝีมือต้วนหลิงเทียนจากใจเพราะความแข็งแกร่งที่ต้วนหลิงเทียนเผยออกก่อนหน้าทำให้มันเปิดหูเปิดตาแล้วจริงๆเพียงพลังฝึกปรือขอบเขตเซียนมนุษย์กลับสำแดงพลังสามารถถึงขั้นฆ่าตัวตนขอบเขตเซียนปฐพีได้ พลังฝีมือนี้ของต้วนหลิงเทียนทำให้มันตกใจแทบตาย มันเชื่อมั่นว่าตราบใดที่นายน้อยคนนี้ยังคงเติบโตต่อไปหลักก็วันหน้าต้องไม่ได้ไปกว่าเจ้าตำหนักของมันแน่ ท่านผู้นำกลับเดาถูกจริงๆห่างออกไปไกลๆเฝิงปู่อี้กับจงฉีชานตอนนี้เผยสีหน้าท่าทางตื่นตระหนกพวกมันหันมามองสบตากันก่อนจะเห็นความตกตะลึงในลูกตาอีกฝ่าย ขอแสดงความยินดีด้วย เสียงหนึ่งพลันดังขึ้นในหูต้วนหลิงเทียนเขาจึงหันไปมองตามต้นเสียงทันที เห็นว่าเป็นผู้นำตลาดมืดหยินชานตู้กูที่ส่งเสียงมา ขอบคุณ แม้ว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่าชัยนคู่ริของบิดามากล่าวแสดงความยินดีกับเขาด้วยสีหน้าท่าทางไม่คล้ายเสแสร้งแบบนี้แต่เขาก็แสดงความขอบคุณออกไปอย่างสุภาพ ไม่ว่าจะอย่างอีกฝ่ายก็ปฏิบัติกับเขาด้วยดีก่อนเขาเองก็ไม่อาจหักหน้าอีกฝ่ายได้ดั่งคำกล่าวที่ว่ายักยื่นมือไปตบหน้าคนกำลังยิ้ม เจ้าตำหนักต้วนโปรดรออีกสักวันหลังจากที่ข้าจัดการเรื่องศพของตี้จิ๋วเสร็จสิ้นแล้วข้าจักนำกุญแจตะวันออกมา และพาเจ้าตำหนักน้อยไปส่งยังสชำระมังกร ไม่ทราบว่าตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ตี้ชานที่ยุ่งกับร่างตี้จิ๋วเมื่อครู่ กำลังมองกล่าวกับต้วนหรูเฟิง หลังจากกล่าวจบแล้วมันก็ไม่รอให้ต้วนหรูเฟิงตอบสนองอะไรเหินร่างนำพาอาวุโสของเผ่าพันธุ์มังกรพร้อมหอบร่างตี้จิ๋วจากไปทันที ตี้จิ๋วจะอย่างไรก็เป็นมังกรเทพยาสีทองห้ากรงเล็บกล่าวได้ว่ามันมีสายเลือดขัตติยะอยู่ในกาย วันนี้มันถูกฆ่ากระทั่งตกตายในรังมังกรเป็นธรรมดาที่เผ่าพันธุ์มังกรต้องจัดพิธีศพให้มัน พวกเจ้าทุกคนเห็นแล้วหรือไม่ประมุขไร้สามารถผู้นี้สามารถล้างแค้นให้พวกเจ้าได้สำเร็จข้าประมุขไม่เอาไหนคนนี้ฆ่ามันเพื่อเส้นวิญญาณของพวกเจ้าได้แล้ว พวกเจ้าหลับให้สงบเถอะ ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกับคนทั้งสามกำลังเหินกลับหุบเขาเล็กๆอยู่นั้นร่างต้วนหลิงเทียนอยู่ๆก็หยุดค้างกลางหาวหันมองไปยังทิศทางที่ตั้งของทวีปเมคาครามค่อยกล่าวพึมพำออกมาเสียงเบา เสียงเขาไม่ดังอะไรหากแต่ทุกคนสามารถได้ยินถ้อยคำของเขาได้ชัดเจน ต้วนหรูเฟิงกับกูมี่รู้ว่าคำกล่าวนี้ของต้วนหลิงเทียนมีความหมายอย่างไร หากแต่กูลี่ที่ไม่รู้มาก่อนทำได้แค่คาดเดาว่าต้วนหลิงเทียนกับตี้จิ๋วสมควรมีเรื่องราวบาดหมางเพราะสร้างความแค้นกันมาตั้งแต่อดีต ทว่ารายละเอียดเรื่องราวนั้น มันไม่ทราบแม้แต่น้อยจึงทำให้บังเกิดความอยากรู้อยากเห็นนัก น้องหลิงเทียนเจ้ากับตี้จิ๋วมีความแค้นกันมาก่อนหรือ กูลี่ที่รู้สึกคันในหัวใจยากจะเกาไปพักหนึ่งในที่สุดก็กล่าวถามออกมา หากแต่มันยังรู้ว่าอะไรควรไม่ควรจึงกล่าวตบท้ายไปว่าแต่หากเจ้าลำบากใจไม่สะดวกจะเล่าข้าก็เข้าใจ ไม่ได้ไม่สะดวกหรือลำบากใจอะไรหรอกพี่กู ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมาก่อนที่จะเล่าให้กูลี่ฟังว่าตี้จิ๋วมันทำลายนิกายหลิงเทียนที่เขาสร้างขึ้นในทวีปมนุษย์ก่อนหน้านี้อย่างไร พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดกูลี่ก็เข้าใจถึงความเครียดแค้นชิงชังของต้วนหลิงเทียนที่มีต่อตี้จิ๋ว ในขณะเดียวกันกูลี่ก็ได้รับทราบความเป็นมาของสัญญา5 ปี ที่แท้ทุกเรื่องราวล้วนมีเหตุผล ทั้งหมดเริ่มจากต้วนหรูเฟิงบิดาของต้วนหลิงเทียนที่บุกมาอาละวาดในเผ่าพันธุ์มังกรเมื่อ5 ปีที่แล้วเพื่อหาความจากตี้จิ๋ว แต่หัวเด็ดตีนขาดเผ่าพันธุ์ก็ไม่มอบหัวตี้จิ๋วให้สุดท้ายต้วนหรูเฟิงก็หาทางจบปัญหาด้วยการทำสัญญานัดหมายประลอง5 ปีเพื่อชิงสิทธิ์เข้าสชำระมังกรแทน คราวนี้เผ่าพันธุ์มังกรกล่าวได้ว่า เสียฮูหยินเสียซ้ำขุนศึกแล้วจริงๆหากเมื่อ5 ปีที่แล้วมันมอบชีวิตตี้จิ๋วให้อาต้วนจัดการพวกมันคงเสียแค่เพียงตี้จิ๋วเท่านั้นมาวันนี้พวกมันไม่เพียงแต่จะเสียตี้จิ๋วแค่คนเดียวยังต้องเสียโอกาสเข้าสชำระมังกรในรอบ5000 ปีไปด้วย เสียฮูหยินเสียซ้ำขุนศึกหรือเสียภรรยาไม่พอยังเสียไพร่พลทหารชิบหายรัวๆเสียซ้ำเสียซ้อน จังหวะนี้อดไม่ได้ที่กูลี่จะถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่งรู้สึกว่าโชคชะตาคนเรานั้นไม่อาจเอาแน่เอานอนได้เลยจริงๆมันเชื่อว่าหากตี้ชานผู้นำเผ่าพันธุ์มังกรสามารถทำนายอนาคตได้มันคงไม่คิดปกป้องชีวิตตี้จิ๋วเมื่อ5 ปีที่แล้วแน่ สระชำระมังกรที่ว่าสมควรเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มังกรสามารถสร้างความก้าวหน้าให้คนเผ่ามังกรที่เข้าไปราวเดินทางพันลี้ในหนึ่งวันเช่นนั้นหลังจากน้องหลิงเทียนอเข้าใช้สระชำระมังกรแล้วต้องบังเกิดความก้าวหน้าครั้งใหญ่แน่ กู่ลี่ลอบคิดในใจยังอิจฉาต้วนหลิงเทียนไม่น้อย แน่นอนว่าใจมันเพียงรู้สึกอิจฉาแต่หาได้มีความริษยาอันใดไม่ ต้วนหลิงเทียนได้ดีมันย่อมไร้ริษยาอันใดมีก็แต่เพียงความรู้สึกยินดีในใจ เมื่อตี้จิ๋วตกตายลงไปแล้วเช่นนี้หมายความว่าสัญญา5 ปีก็สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ ในขณะเดียวกันกับที่ขุมพลังกึ่งชั้น3อื่นๆทยอยกันกลับไปนั้นเองนอกเหนือจากตำหนักเมคาครามแล้ว ก็หลงเหลือแค่เพียงตลาดมืดหยินชานที่ยังไม่จากไปไหน เพียงเวลาแค่ไม่นานหลังจากที่พวกต้วนหลิงเทียนกลับมาถึงหุบเขาเล็กๆอันเป็นที่พักที่เผ่ามังกรจัดให้กลุ่ม3คนของตลาดมืดหยินชานที่นำมาโดยตู้กูก็กลับมาถึงเช่นกันพอมาถึงเฝิงปู่อี้กับจงฉีชานก็แยกย้ายกันเข้าบ้านพักที่พวกมันอาศัยอยู่ก่อนหน้าทันที เมื่อเห็นว่าคนตลาดมืดยินชานทั้งสามไม่ได้ลงมือเคลื่อนไหวอะไรพวกต้วนหลิงเทียนก็โล่งใจไปเปราะหนึ่ง พริบตาหนึ่งวันก็ผ่านพ้น เช้าวันต่อมาปรากฏร่างในชุดเขียวขึ้นในอากาศเหนือน่านฟ้าหุบเขาเล็กๆแห่งนี้เมื่อมาถึงร่างเขียวก็ทักทายด้วยเสียงดังลั่นเจ้าตำหนักต้วนท่านผู้นำเชิญพวกท่านไปพบ เจ้าของร่างในชุดเขียวนี้ไม่ใช่ใครอื่นหนึ่งในบรรดาผู้อาวุโสระดับสูงของเผ่าพันธุ์มังกร มังกรเทพยดาสีเขียวห้ากรงเล็บชิงเหยียน ด้วยความที่ตี้จิ๋วถูกฆ่าตายไปวันก่อนวันนี้สีหน้าอารมณ์ของมันจึงมิค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอมันได้เห็นหน้าต้วนหลิงเทียนสีหน้าท่าทางของมันเผยความไม่เป็นมิตรออกมาชัดเจนแววตายังเผยจิตสังหารเย็นเยียบ ราวกับคิดลงมือสังหารต้วนหลิงเทียนให้ตายลงตรงนี้ล้างแค้นให้ตี้จิ๋ว อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วมันก็ทำได้แค่อดทนกล้ำกลืน อาวุโสชิงเหยียนสชำระมังกรดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มังกรนั้นหากพวกข้าคิดไปชมดูด้วยไม่ควรมีปัญหาอันใดใช่หรือไม่ เมื่อต้วนหลิงเทียนและคนอื่นๆออกมาจากบ้านด้านคนของตลาดมืดหยินชานก็ออกมาด้วยเช่นกันเฝิงปู่อี้รองผู้นำตลาดมืดหยินชานยังกล่าวถามออกมาทันที ไม่มีปัญหาอันใด ชิงเหยียนคล้ายจะล่วงรู้แต่แรกแล้วว่าคนของตลาดมืดหยินชานยังไม่ได้จากไปไหนจึงไม่ได้แปลกใจอะไรเมื่อเห็นเฝิงปู่อี้ถามเรื่องนี้ออกมาเพียงพยักหน้าตอบไป เหตุผลที่มันเห็นด้วยอย่างรวดเร็วนั้นเพราะผู้นำเผ่าพันธุ์มังกรกำชับเรื่องนี้เอาไว้แต่แรกแล้ว หลังจากนั้นภายใต้การนำของชิงเหยียนต้วนหลิงเทียนก็ได้พบตี้ชานอีกครั้งและตอนนี้เขาก็ได้เข้ามาถึงส่วนลึกของรังมังกรเบื้องหน้าเป็นหุบเขาแห่งหนึ่ง ทางเข้าสู่หุบเขานั้นแคบนักหากทว่าเมื่อผ่านพ้นไปแล้วด้านในเสมือนเป็นโลกอีกใบ มองไปณส่วนลึกขอบหุบเขาปรากฏประตูมหึมาลอยล่องอยู่กลางอากาศประตูดังกล่าวปิดผนึกแน่นหนา ไม่ทราบว่าเป็นประตูที่นำไปสู่แห่งหนใดกันแน่ ประตูนี้นับว่าเป็นประตูที่วิจิตรงดงามนักมันมีบานประตูสองบานแต่ละบานมีสลักประตูแตกต่างกันด้านซ้ายเป็นรูปทรงกลมส่วนบานขวาเป็นรูปเสี้ยวจันทร์และดูแปลกประหลาดลูกตานัก ประตูนี้ไม่ทราบทำจากวัตถุลี้ลับอันใดกันแน่หากแต่แผ่ความรู้สึกกดดันบีบคั้นออกมาประการหนึ่งยังคล้ายมีกลิ่นอายโบราณแผ่ซ่านออกมาผ่านให้บรรยากาศโดยรอบกลับกลายเป็นลี้ลับราวกับประตูบานนี้มันดำรงอยู่ข้ามกาลเวลามาแสนนาน นี่คือประตูที่จักนำไปสู่สชำระมังกร ด้วยมีผู้อาวุโสทั้งตี้ชานนำมาทั้งหมดก็เดินมาถึงประตูเข้าสชำระมังกรในที่สุดและเป็นตี้ชานที่กล่าวออกทำลายความเงียบแนะนำประตูที่ลอยล่องอยู่ในอากาศเสียงเรียบ ต้วนหลิงเทียนที่ได้ยินก็หันไปมองสำรวจประตูดังกล่าวทันที มองไปสักพักก็พบว่าประตูประหลาดนั่นกลับลอยล่องอยู่กลางหาวจริงๆซ้ายขวาหน้าหลังไร้สายโซ่อะไรโยงใยอีกทั้งเมื่อพินิจจากสภาพแวดล้อมโดยรอบเขาก็สัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่ภาพลวงตาแต่อย่างใด ดูเหมือนประตูบานนี้จะถูกฝังไว้ในความว่างเปล่าอย่างแนบแน่นไม่ร่วงหล่นให้ความรู้สึกลี้ลับสุดอย่างยากหาใดเทียบสชำระมังกรอยู่หลังประตูบานนี้งั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนย่อมรู้สึกสนใจกว่าใครในใจอย่างเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะเข้าไปเพราะเขาคือคนที่จะเข้าไปในนั้น ความไม่รู้ทำให้เขาบังเกิดความอยากรู้อยากเห็นแต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้หวาดกลัวด้วยเช่นกัน สรุปแล้วอารมณ์ของต้วนหลิงเทียนตอนนี้เรียกว่าซับซ้อนนัก เจ้าตำหนักน้อย ไม่ทราบตั้งแต่เมื่อไหร่ที่สายตาของตี้ชานมาหยุดลงบนร่างต้วนหลิงเทียนมันกล่าวออกมาอย่างใจเย็นเท่าที่ข้าจำได้ไม่มีเผ่าพันธุ์อื่นใดนอกเหนือจากเผ่าพันธุ์มังกรของเราเข้าใช้สชำระมังกรมาก่อน เช่นนั้นข้าขอบอกท่านได้คำเดียวว่าข้ามิรู้ว่าจะเกิดอันใดขึ้นกับท่านหากเข้าไป เช่นนั้นหากท่านตัดสินใจที่จะเข้าไปด้านในจริงๆท่านจักต้องแบกรับผลทั้งหมดที่จะตามมาด้วยตัวท่านเองต่อให้ท่านจะตายอยู่ด้านในนั้นก็ไม่มีอันใดเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์มังกรของพวกเรา วาจาท้ายประโยคท้ายของตี้ชานยามกล่าวน้ำเสียงยังเน้นหนักขึ้นเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามคำพูดนี้ไม่ใช่เพราะมันคิดข่มขู่ต้วนหลิงเทียนแต่อย่างใดมันแค่เลือกจะกล่าวบอกความจริงออกมา ผู้นำตี้ชานท่านคิดขู่ให้ข้ากลัวจนไม่กล้าเข้าไปงั้นหรือ ต้วนหลิงเทียนอึ้งไปไม่น้อยกับคำกล่าวของตี้ชานพอดึงสติกลับมาได้ค่อยหยีตากล่าวถามออกเสียงเรียบ ข้ามิได้คิดข่มขู่ท่าน ข้าเพียงกล่าวบอกตามความสัตย์จริง จะเกิดอันใดขึ้นกับมนุษย์หากเข้าไปใช้สชำระมังกรข้ามิรู้จริงๆตี้ชานส่ายหน้าไปมาค่อยกล่าวตอบด้วยสีหน้าจริงจัง แน่นอนว่าหากท่านยืนยันที่จะเข้าไปข้าก็มิคิดขัดขวางสุดท้ายแล้วสัญญา5 ปีก็เป็นท่านที่มีชัย กล่าวถึงสัญญา5 ปีขึ้นมาอีกครั้งแบบนี้ตี้ชานอดไม่ได้ที่จะเผยอาการปวดตับออกมา มันไม่คิดไม่ฝันจริงๆว่าตี้จิ๋วที่มันยืนกรานรักษาชีวิตไว้เมื่อ5 ปีก่อนสุดท้ายกลับต้องมาตกตายไปแบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่ตี้จิ๋วจะตกตายไปอย่างเดียวกระทั่งเผ่าพันธุ์มังกรยังเสียโอกาสในการเข้าใช้สชำระมังกรที่จะเปิดออกทุกๆ5 000 ปีไปอีกด้วย เหตุผลของความสูญเสียครั้งนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมัน อีกส่วนหนึ่งกลับเป็นเพราะบุรุษหนุ่มเบื้องหน้า บุรุษหนุ่มผู้นี้คือผู้ที่สังหารตี้จิ๋วและเป็นผู้ชนะสัญญา5 ปี ในเมื่อมาถึงที่แล้ว ก็ต้องลองเข้าไปดูสักตั้ง ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาตรงๆหลังได้ยินคำเตือนตี้ชาน ตี้ชานพยักหน้ารับคำและไม่คิดกล่าวอะไรกับต้วนหลิงเทียนอีกเพียงหันไปมองต้วนหรูเฟิงพูดว่าเจ้าตำหนักต้วน ท่านนำกุญแจจันทราที่ท่านพกเอาไว้ออกมาเถอะ พวกเราจะเปิดสชำระมังกรด้วยกัน นอกจากนี้ข้าขอบอกต่อท่านอีกครั้งว่าหากเกิดอันใดขึ้นกับเจ้าตำหนักน้อยด้านในล้วนมิเกี่ยวอันใดกับเผ่าพันธุ์มังกรของพวกเรา อะไรผู้นำตี้ชานคิดว่าข้าเป็นคนไร้เหตุผลงั้นเหรอ ต้วนหรูเฟิงย้อนถาม ขณะเดียวกันเหนือฝ่ามือพลันปรากฏบางสิ่งมันคือกุญแจจันทราที่ต้วนหรูเฟิงยึดจากตี้ชานเมื่อ5 ปีที่แล้ว ส่วนตี้ชานเก็บกุญแจตะวันไว้กับตัว มีเพียงใช้กุญแจตะวันและกุญแจจันทราพร้อมกันทั้งสองดอกเท่านั้นถึงจะเปิดประตูที่จะนำไปสู่สชำระมังกรได้ ร่องลึกทรงกลมกับรูเสี้ยวจันทร์บริเวณสลักประตูแต่ละบาน เป็นช่องเอาไว้ใส่กุญแจทั้งสองนั่นสินะ เมื่อเห็นร่องลึกบนสลักประตูทั้งสองบานที่ลอยล่องอยู่กลางอากาศต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจ และปรากฏว่าต้วนหลิงเทียนไม่ได้เดาผิดอะไร ต้วนหรูเฟิงกับตี้ชานต่างหันหน้าเข้าหาประตูก่อนที่จะปล่อยกุญแจทั้งสองดอกออกจากมือพร้อมกันใช้พลังหยิบยกไร้สภาพควบคุมกุญแจทั้งสองควบคุมกุญแจให้ลอยไปลงร่องดังกล่าว ทันใดนั้นไม่เพียงแต่ต้วนหลิงเทียนกู่ลี่และกู่มี่เท่านั้นแต่คนทั้งสามของตลาดมืดหยินชานไม่เว้นตูกูก็จับจ้องมองไปยังประตูกลางอากาศตาเขม็ง และภายใต้สายตาที่จับจ้องมองไปของทุกคนกุญแจตะวันและจันทรากลับเปล่งพลังลี้ลับไร้สภาพออกมาขุมหนึ่งปกคลุมไปทั่วประตู หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งบานประตูยิ่งมายิ่งส่องแสงสว่างเจิดจ้ามองไปคล้ายตะวันดวงหนึ่งกำลังสาดแสงแรงกล้าผ่านให้ทุกคนจำต้องหลับตาลงอย่างไม่รู้ตัว ครืนนน ทันใดนั้นบังเกิดเสียงหนึ่งดังขึ้น ด้วยเสียงที่ดังขึ้นนี้แสงสว่างปานดวงตะวันที่สาดส่องออกมาเจิดจ้าจนทุกคนจำต้องหยีตาก็ค่อยๆจางลงฉากเรื่องราวพลันปรากฏสู่สายตาผู้คนอีกครั้งบานประตูทั้งสองค่อยๆเปิดออกช้าๆปึงงง ไม่นานประตูทั้งสองบานก็เปิดอ้าออกสุด ทันทีที่ประตูเปิดออกจนสุดทุกผู้คนรวมถึงต้วนหลิงเทียนก็พยายามจ้องมองเข้าไปในประตูด้วยอยากรู้ว่าจะมีสิ่งใดอยู่ด้านหลังประตูลึกลับบานนี้กันแน่ น่าเสียดาย หลังจากนั้นไม่ทันไรต้วนหลิงเทียนกับทุกคนก็จำต้องเผยความผิดหวังออกมาบนใบหน้า นั่นเพราะหลังจากที่ประตูเปิดอ้าออกสุดกลับไร้ซึ่งสิ่งใดมีเพียงม่านพลังโปร่งแสงหนึ่งที่เกิดจากพลังลี้ลับบางประการฉาบกั้นเอาไว้เท่านั้น ในสายตาของทุกคนม่านพลังโปร่งแสงที่ว่าคล้ายฝ้ากระดาษบางๆพอให้แสงลอดผ่านเมื่อเพ่งมองไปให้ดีก็เห็นแค่ทิวทัศน์หุบเขาแห่งนี้เท่านั้น จากทฤษฎีแล้วสมควรมิมีกำหนดเวลาเข้าใช้สชำระมังกรหากถึงเวลาปิดตัว ค่ายกลในสชำระมังกรจักส่งตัวท่านออกมาเอง ตี้ชานมองกล่าวกับต้วนหลิงเทียน ในฐานะผู้นำของเผ่าพันธุ์มังกรแม้มันจะเศร้าเสียใจกับการตายของตี้จิ๋วเพียงใดแต่มันก็ทำได้แค่เลิกราปล่อยมือแต่เพียงเท่านี้ และเมื่อมันเป็นฝ่ายแพ้พ่ายในสัญญา5 ปี เป็นธรรมดาที่มันจะต้องมอบโอกาสเข้าสชำระมังกรให้แก่นายน้อยตำหนักเมคาคราม ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับ ในแววตาเผยประกายชื่นชมตี้ชานเล็กน้อยที่ยังสามารถกล่าวกับเขาอย่างใจเย็นได้แบบนี้ อย่างน้อยๆหลังจากที่เขาลองถามตัวเองดูแล้วว่าหากเขาเป็นตี้ชานตอนเขาต้องเผชิญหน้ากับคนที่บีบคอเผ่าพันธุ์มังกรด้วยการสังหารตี้จิ๋วมังกรเทพยดาสีทองห้ากรงเล็บตกตายและชิงสิทธิ์เข้าเศร้าระชำระชำรำไปแบบนี้เขาจะยังใจเย็นอยู่ได้แบบนี้หรือไม่ตอบได้เลยว่าไม่ ท่านพ่อข้าเข้าไปก่อนนะ ต้วนหลิงเทียนหันไปบอกต้วนหรูเฟิง ระวังตัวด้วย ต้วนหรูเฟิงพยักหน้ารับพอนึกถึงคำเตือนของตี้ชานก็อดกล่าวออกไปไม่ได้ ผ่อนคลาย ต้วนหรูเฟิงกล่าวเตือนมาต้วนหลิงเทียนก็ได้แต่พยักหน้ารับคำทั้งกล่าวตอบด้วยสีหน้ามั่นใจหลังจากนั้นก็หันไปพยักหน้าให้กูลี่กับกูมี่ก่อนที่ร่างคนจะแปรเปลี่ยนไปคล้ายอัศนีบาทสายหนึ่งพุ่งไปยังประตูสู่สชำระมังกร และภายใต้สายตาจับจ้องของทุกคนร่างต้วนหลิงเทียนก็ชนเข้ากับม่านพลังโปร่งแสงที่เกิดขึ้นจากพลังลี้ลับประการหนึ่ง หลังจากนั้นคนทั้งคนก็คล้ายจะถูกม่านพลังดังกล่าวดูดกลืนเข้าไปหายลับไปต่อหน้าต่อตา ต้วนหลิงเทียนเข้าสู่สชำระมังกรเรียบร้อยแล้ว เจ้าตำหนักต้วน และในขณะนั้นเองผู้นำตลาดมืดหยินชานตู้กูที่ติดตามเข้ามายังหุบเขาทั้งชมดูเรื่องราวอย่างเงียบงันมาตั้งแต่ต้นก็หันไปมองต้วนหรูเฟิงถามว่าท่านปล่อยให้บุตรชายเข้าสู่ระชำระกังเช่นนี้ที่แท้ท่านล่วงรู้ความลับอันใดในสชำระมังกรมากันแน่